ที่ห้องประชุมเดอะเอซีสนามพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทนายบุญชัยทันสมัยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางสาวรุจิรพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ รองประธานกรรมการบริหารสนามพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทร่วมแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลสีสันตะวันออก อุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 5 ระหว่างพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2558 ชิงเงินรางวัล 260,000 บาท ณ เดอะพัฒนาสเตเดียม ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติ ผู้จัดการทีมนักกีฬา และสื่อมวลชนเข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพนักกีฬาฟุตบอลของจังหวัดชลบุรี และจังหวัดต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออก อีกทั้งเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรทางภาครัฐ และเอกชน ในกลุ่มอุตสาหกรรมในภาคตะวันออก โดยการแข่งขันดังกล่าวมีทีมผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 32 ทีม ซึ่งล้วนแต่เป็นทีมฟุตบอลที่อยู่ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมทั่วภูมิภาคตะวันออก ซึ่งกติกาในการแข่งปีนี้นะคะจะแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมา คือแบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 สายสายละ 4 ทีม รอบแรกจะเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดภายในสาย เพื่อคัดเลือก 1 2 3 และ 4 การแข่งขันรอบที่ 2 จะเป็นการแข่งขันแบบกลุ่มดิวิชั่น 1 ทีมที่มีคะแนนลำดับ 3 และ 4 จะมาแข่งขันในกลุ่มดิวิชั่น 2 ทั้งนี้การแข่งขันในรอบที่ 2 และรอบต่อๆไป ให้แข่งขันแบบแพ้คัดออก ซึ่งจะจัดการแข่งขันทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยรอบชิงชนะเลิศพร้อมพิธีปิดการแข่งขันในวันที่ 30 สิงหาคม 2558 ผู้ที่สนใจสามารถร่วมลุ้นและชมการแข่งขันได้ทุกวันอาทิตย์ณเดอะพัฒนาสเตเดียมค่ะ